ครับ เอาละเอาละครูจะเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนที่เหลือจะเป็นส่วนที่เหลือนะครับเอาพร้อมยังครับพร้อมยัง นักเรียนที่มีโค้ดเป็นชั้น A ในแนวนอน A แนวนอนตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบหก ไหนหนึ่งครับหนึ่งไหนใครหนึ่งครับใครหนึ่งใครหนึ่ง A หนึ่งครับใคร A หนึ่ง ไหน A หนึ่งยกมือครับ A หนึ่งน่าไปเลยเริ่มตั้งต้นมันจะช้าครั้งแรกครั้งต่อไป A สองตาม A หนึ่งไป A สองไป A สาม A สี่ A ห้า A หกไปยืนต่อหน้าเลขอ่า
ตามเขาไหมว่าเขาจะเอาหรือเปล่า
เอาเปลี่ยนใหม่ลูกดูสิคะ
ดูคนใส่แว่นอ่ะยังมามาจากเกาหลี
เลยครับตรงนี้
ดูตามหมายเลขเลยนะครับ มี ถึงเก้าสิบหกนะครับ เออสีขาวด้วยนะครับสีขาวสี่
เข้าแถวให้ตรงตามหมายเลข มันจะมีทั้งสีขาวสีดำแล้วตอนนี้นะ
ดูให้ตรงตามหมายเลขเลยนะครับดูให้ตรงตามหมายเลขเลย นะ
สีนี่จะไม่มีดำก็ไม่มีขาวเลยสีไม่มีขาวเลยครับ ตัวทีครับดำล้วนครับ ขาวขาวมาแล้วผิดนะครับ สีก็ ทั้งหมด เข้ามาสู่นั่งที่กระดานเดิม ฟังดูฟังดู ทั้งหมด ยืนขึ้น
หน้ากระดาน ตามรหัสเลยครับ สลอนิดนึงอย่าเล่นกันลูก ดู ดู หยุด
กลับหลังหัน นี่คือท่าที่เราจะพร้อมออกมาสนาม
ดูแล้วปรับไปด้วยครับเดินแล้วปรับไปด้วย ให้ตรงให้ตรง
อ่าผมอยู่ตรงไหนหยุดเลยหยุดแล้วตัดแถวเราไม่เลยนะตัดแถวตัดแถวยังไม่สั่งหลังหันยังไม่สั่งยังไม่สั่งยังไม่สั่งหลังหันยังไม่สั่ง ตัดแถว ทั้งหมดกลับหลังหัน เราก็จะพร้อมที่เขาเคลื่อนที่แล้วเข้าใจไหมครับ
รบกวนหน่อยนะเรามีอะไรตัวอยู่เลยถ้าเกิดว่าไม่งั้นมันจัดไม่ได้ครับนะครับอันนี้มันจัดไม่ได้ เอาอย่าให้มีช่องว่างครับอย่าให้มีช่องว่าง อาจารย์ระวังครับอย่าให้มีช่องว่างข้างหน้าเนี่ยอาจารย์รับผิดชอบให้หมดในกรอบของอาจารย์ไปเลย นั่นแหละครับอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ดีมากเลยครับ เมื่อเข้าที่ตัวเองกลับหลังหันโดยอัตโนมัติ กลับหลังหันโดยอัตโนมัติเลยครับกลับหลังหันโดยอัตโนมัติเลย นั่นแหละครับเนี่ยผมต้องการอย่างนี้แหละ
กระเป๋าออกด้วยนะคะ
แบตแบตหมดแล้วครับขอขอดูแบตนิดนึง
ชุดนำยี่สิบสองคนนะคะ นุ่งกระโปรงค่ะนุ่งกระโปรงค่ะเก็บกระเป๋าพร้อมร่มด้วยนะคะ
ไอ้ลองขอดูแบตหน่อยครับ
กระเป๋าร่มขวดน้ำไม่เอาเข้าไปนะคะ รองเท้ารองเท้าด้วยนะคะชุดนำยี่สิบสองคนค่ะ
ยี่สิบสองคน ครบแล้วยกมือด้วยนะฮะ
อ่ะเข้าหมดเลยครับเข้าหมดเลยให้เต็มสนามทหารครับ
เมื่อครั้งที่พระองค์
ใครกางร่มเอาลงด้วยครับ
ทรงได้โอกาสได้เฝ้าฟ้า วัดพระพุทธมหาว่า
ใครกางร่มครับ
พุทธศักราช
กระเป๋ารองเท้านะคะเสื้อคาดเอวนะคะเอาออกด้วยนะคะ
ทรงทราบข่าว ราช ถึงความเดือดร้อนของประชาชน จากการที่น้ำจืด ไหลเข้าไปในสวนผักสวนผลไม้ ทำให้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จึงทรงมีพระราชประสงค์รับสั่ง ต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ที่เฝ้ารับเสด็จในครั้งนั้น ให้แก้ปัญหา
สงบนิ่ง
ไม่สุขสำราญ
งามสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองดวงที่รุ่งเรืองด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ คุณเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรืองโบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองดวงที่รุ่งเรืองด้วยกัน รักเอกรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
ครับเชิญครับเชิญทั้งชุดเลยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ วุ่นวายโอ้โหขอบคุณมากครับสุดยอด นะฮะเดี๋ยวนะครับ หลังจากชุดเลขเก้าเดี๋ยวจะเป็นชุดของขบวน อัมพวันวิทยาลัยกับประชาชนและข้าราชการชุดขาวนะครับอ่าขอชุดปกติขาวก่อนครับเดินเลยครับ ชุดปกติขาวเดินก่อนอาชูในหลวงด้วยนะครับเพื่อจะเวลาจับภาพนะครับ ครับครับ นะครับเพราะตอนนี้ถ้าออกตอนนี้จะวุ่นวายหมดนะครับเราเราสักครู่รอสักครู่ครับ
ค่ะขอบคุณทางเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ดีเลยครับท่านชูรูปในหลวงสูงๆอย่างนี้ทุกคนทั้งสนามเลยครับ ครับ ดีมากครับดีมากครับ ชูอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับชูอย่างนี้ไว้ก่อน ครับ ชูไว้สูงๆเลยครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองสมุทรสงครามจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวน สามหมื่น ฉบับนะคะที่มาแจกพสกนิกรทุกหมู่เหล่าค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวขบวนแถวหน้าที่เป็นขบวนตัวอักษรตัวแรกอัมพวันวิทยาลัยนะครับและตัวอักษรตัวแรกนะครับ เดินหน้าครับเดินหน้าทั้งแถวเลยครับ แล้วก็ค่อยกระจายออกนะครับค่อยกระจายออก ไม่ไม่ไม่ต่างคนต่างออกนะครับเราทำดีกันมาสุดยอดแล้วชูในหลวงสูงๆครับ ชูในหลวงสูงๆ แล้วนักเรียนอัมพวันนะครับหลังจากเดินออกจากอบจตรงนี้แล้วนะครับไปพร้อมกันที่หน้าศาลากลางนะครับ นะครับทุกทุกขบวนที่เดินออกมานะครับขอให้ชูรูปในหลวงของเราด้วยนะครับ และช่างภาพจะได้จับภาพ ชาวสมุทรสงครามจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ แล้วนักเรียนอัมพวันไปที่ศาลากลางเลยนะครับศาลากลางเลย นะครับ เขา
ค่ะน้องๆท่านใดนะคะ